ดูนะ
ขาวเว็บขาวเว็บจริงสินะ
นะ
อุ้ยนักในมืออยู่ไอ้นักในมืออยู่
นั่งในมือบ่
นักในมือเลยเด้เอ้ย
ปื๊ดหลังนี่พี่น้องบาดนี้คุณนะครับคุณครับผมป๊าด
ปาด โยดเลย งาม
หลังนี่เนาะ
จ้ะ
งามแฮงครับผมป่า ครับครับครับผม
โอ้ยโยด
ป๊าดบาดนี่ เฮ้
โอ้ย
ยปลาใส่งามๆครับผม
ห้ามเบิดเลยจ้ะรุ่นพี่น้องรุ่นปาด
ว่า ปื
โอ้
้ยอีกแล้วปลาก็มีอีหลีแล้วเมื่อกี้บาดนี้
ย โอ้ยโอ้
ปื้ยคุณนะ
ย คือดินแห้งแต่ไอ้
ป๊าดพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ปาด ยกสอง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเอาจากที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พอกันวันที่8แล้วเนาะจ้า8 กุมภาพันธ์ 2568หลังจากที่เราไปได้พอกันมื้อนึงเนาะ
แม่นครับผม
พาพ่อกิ๊กพักผ่อนจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆแล้วเนาะ
แม่นครับฮ้อนแล้วครับผม
เริ่มร้อนเริ่มมีแดดจ้ะแดดแจ่มแดดจ้าพาลงหอยลงหองคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง กะไปตามรุ่นตามชมก็แม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะมื้อนี้พาลงหอยลงหองสิได้สีหมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับผมวันนี้มาพิกัดเก่าครับผมปลาน้องเมกตำบลในคาอำเภอบุญทวีจังหวัดอุบลครับผมมาหอดกับผ้ากันไซไว้เลยนะครับผมบ่ได้ใส่เบิงด้วยครับผมไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ เอาครับผมหลังแรกแหกมันยามกันเลยครับผม มาหอดกับบ่ได้ใส่ให้เบิงครับผมใส่ซอยกันครับผม
ซ้อมตุ่มมาสาย
ซ้อมตุ้มแล้วก็มาออกมาสายๆครับผม อาหารก็คือเก่าแหละครับโค้งไก่กับห้ำคือเก่าเด้อครับผม อาหารลุ้นน้ำกันครับผมหลังแรกเป็นยังไงกิ๊ก
เอ้ยได้อยู่อะไรอยู่
นั่น หลังแรกอุ้ยปลาใส่งามนะครับผม
ปลาสวย ใสสวยปลาซิว ปลาตั้ง อะไรอยู่
ใส่งามอยู่ครับผม
เท่อยู่ก็ได้มกอยู่ จ้ะ
หล่นเมืองอีกหลังสองครับผม ช่วงนี้ก็หากับข้าวกับน้ำไปแหละครับผม ช่วงน้ำลด
สีมิดมิด
มิดจีบ่
โอ้
นี่นี่นี่
โอ้ ก็บ่ก็บ่คือ ก็ยังล่ะ
ก็ยังล่ะ
ก็ได้อะ
โอ
โอ้ย้
ก็ใหม่ครับผม
ก็ใหม่ข้างล่างจ้ะ ขาดอยู่บ่ ดึงบ่ขึ้นเลยตรงไหนปลด
โอ้งามอยู่ด้วยครับผมบนก็ใหม่ขึ้นยากเนี่ยครับผมพุ่น
งามเลยจ้ะ ปลา ซิวเขานะ
แม่นครับผมจวดจาดอยู่
นี่ไม้ก็ ไอ้ นี่จ้ะ
โอ้ปลาใสงามเด้อครับผม
ได้สวยๆ จ้ะ
บาดนี้ลังน้ำติงแห้ง
ทางไหน นี่หลุด มีการตีในตุ่มพี่น้อง
เคลื่อนไหวเนาะ
เคลื่อนไหว
อาหารติงครับผมบัด
มีความเคลื่อนไหว โอ้ย จมแล้ว มันมีอีหยังนี่ อุ้ย ปืด ปืด ปืด
ปาด โอนโตนครับ ปลา เทิงปลากั้ง
เทิงกั้ง เทิงปลาซิว อันนี้สุดยอดจ้ะ มาแล้วมีความเคลื่อนไหวในตุ่มนี่ งับบ่ลงเลย ตุ่มงับยาก
โอ้ย ปลากั้งตัวงามอีกแล้วครับ ปลาซิวกับเขาก็ตัวงามครับผมมื้อนี้
พุ่น โอนโตนอ้าย
เออ เข้าท่าแฮง
กั้งไซส์ใหญ่เด้นี่ ขนาดกลางเว็นเด้นี่ พุ่นน่ะ
พุ่นครับผม อุ้ย นั่น
ขนาดไซส์ใหญ่ยัง โอ้ ขนาดกลางเว็นยังไซส์ใหญ่ สุดกระติกเลย
โอ้ย ตัวใหญ่ครับผม ปลากั้งตัวนี้
จ้ะ
นี่บ่
จังหวะเดียว
ก็จะเห็นขาวแวบขาวแวบอยู่แม่นหยัง
ขาวแวบขาวแวบบ่
แม่น
ขาวแวบขาวแวบมี
คือปลาซิวนะ
ขาวแวบขาวแวบมีสิทธิ์นะ อุ้ย
นี่นะ
อุ้ย หนักในมืออยู่อ้าย หนักในมืออยู่
หนักในมือบ่
หนักในมือเลยเด้
ปื๊ด หลังนี่พี่น้อง บาดนี้นะครับผม
โยดเลย
โอ้ย เบิ่งข้างในเนาะ
เตะอ้าย
พุ่นครับผม ป๊าด หลังนี่เนาะ
จ้ะ
งามแฮงครับผม ปลา สุดยอดดีๆ ครับ
เอ้ย หลังนี่
นึกว่าสิบ่มีโอนโตนเนาะ เห็นเงียบๆ อีกเด้อครับมื้อนี้
อันนี้มาตรฐานจะโอนโตน ผลตัวใดมากก็งามเลยอะ ปลาซิวเขา
แม่น โอ้ย แต่ปลาใสงามเลยครับผม
งาม กำลังนี้ลงไปสวด
นี่ครับปลา นี่ปลาพี่น้องรักนะกระทิงเด้อครับผม แม่นๆ ตัดแสงในจังหน่อยครับผม จะเป็นเหลื่อมลงต่ำครับผม มายามนี่ก็
เป็นบ่าย 3 บ่
บ่าย 3 แล้วครับ มายาม ตอนใส่แล้วก็บ่ายโมงกว่า เอาดูนำกันครับผม นั่นนั่นนั่น เมื่อกี้คือ
ตีแห้งเลยอ้าย
ปื๊ดอีกแล้วครับ
อุ้ย อ่อนโตนอีกครั้งหนึ่งอ้าย
พุ่นนะครับผม ปื๊ด เต็มสวดสวดเลยครับบัดนี้
สวดเลยจ้า อ่อนโตน ปลาซิว ปลากั้ง กั้งจ้ะ พุ่น อู้ หลังบางหันตัวงามเนาะ
ใส่ปิ้งเลยแหละหลังนั้น
หลังนี้เป็นใส่หมกจ้ะ หลาย ใส่หมกหลายกว่าใส่ปิ้ง แต่เป็นปลาซิวเขาหลายจ้ะ
เอ้ย หลังนั้นติงแฮงคือกันครับผม
ติงแฮงขนาดเลย
ป๊าด นี่ พุ่น พุ่น เอาคือบ่ลงพุ่น แล้วเลิกบ่
โอ้ สิได้ย่างไปหา นี่กระติกอยู่หั่น
เอาลุ้นนำกันอีกครับหลังนี้
เอ้ย เอ้ย
สวดสาดอยู่ดอกครับ
ป๊าด
โอนโตนอีกแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ เอ้ย
เออ ทั้งปลากังทั้งปลาซิว หลังนี้จ้ะ
นี่ครับผม ป๊าด ปลาใสงามๆ เอา มาแล้วครับบาดนี้
มีจวดจาดอยู่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ งามอีหลี เอ้ย ปาด ปาด ปาด
เป็นจังได๋
ไอ้พวกนั้นดิ
แน่นๆ
ชกมวยแบบใดบ่ออกเลย เหมือนบ่ได้ชกมวย
<laughs> คาคอบ่
แม่นบ่จ๊ะ ก็ยังบ่มีคอ
เทยากแน่เพิ่น
ปากหน่อย
ครับผม ปากหน่อย
ปากหน่อยค่ะพี่น้อง สร้างตุ่มมาหลุน ได้ปากหน่อยมา เบิ่งรีวิวก็คือจังปากไง
โอ้ย งามงามครับผม เบิ่งอีกหลังครับผมนี่ โอ้ย หลังนี่ คือจะเห็นสียุบๆ ยิบๆ เห็นอยู่บ่ คือจะแง้มมาเห็นยิบๆ
เห็นปลา เห็นปลา ขาวแวบ ขาวแวบอ่ะ
พอตุ่มมันจมเนาะ
จ้ะ เอ้ย น้ำเดือด
โอ้ย อ่อนซ้อนแฮงเด้อครับผม บาดนี่พุ้นนะ
ใส่นู่นไหน
เขาท่าเขาใส่หันเมื่อกี้นั่นน่ะ ใส่หันละ
ไก่น้ำแน่ก็ย้อนว่าฟังอยู่ไกลเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปลากังอยู่ลุ่มอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ ถ้ามีปลากังกับปลาซิวบ่มีปัญหาดอกครับผม เพราะว่าฝั่งเพิ่นอยู่สั้นแน่ ผมมีหม่องเทก็เทใกล้ๆ น้ำนี่นะครับ
สั้นอีหลีเด้หม่องนี้
คือปลาซิวเขามีแต่ตัวงามเด้อครับ
เอาปิดก่อน เดี๋ยวเขาก็ปิดใส่ โอ้ น้ำนี่ก็ตีนี่อ่ะ
โอ้ย หลังนี่ก็ตีครับพี่น้องนี่ครับ
อุ้ย เห็นปลาอ่ะ เห็นปลา เห็นปลา
เห็นตัวปลาเลยบ่ อุ้ย เนี่ยไปเห็นหลายเติบอยู่ครับนะครับ
อุ้ย ตุ่มติงหยุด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 เลยอ่ะเอ้ย อุ้ย หลังนี่คัก
คักคักคักครับผม ป๊าด บาด
โยด
โยดอีกแล้วครับ
อุ้ย น่า โอ้ย เป็นถ้วยพุ่นอ้าย แท้แท้ปะที่นี่
เอาพี่ เอาพี่ เอาพี่ก่อน นี่ไงครับผม
เป็นถ้วย เป็นถ้วย
โอ้ย
ปลางามๆ เลยอ้าย
เฮ้ย ปลาใสงามๆ ครับผม
ห้ามเบิดเลยจ้ะหลังนี่ จังได๋ มดแดงกัดบ่
มดแดงก็กัด เพราะมดแดงบัด
<laughs> บ่ทันได้ฮอดยามแหย่เพิ่น
แม่นอยู่
คือกัด ให้ อู้ย อ่อนโตนเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ สะออนปลามื้อนี้คือกันครับผม พู้นน่ะ
นี่จวดจาดหลายหลังเนาะ
แม่นครับผม โอ้ย ดินดองๆ
ดองๆ จวดจาดจ้ะพี่น้อง
หลังนี่เป็นจั่งใด คือว่างงามอยู่
ว่างงาม แต่บ่ฮู้มีปลาบ่ มันตุ่มจม
ตุ่มจมเนาะ แนมบ่เห็น ลุ้นนำกันอีกครับผม
อุ้ย
ห้วย ห้วย
ลุ้น พี่น้องลุ้น ป๊าด
ปื้ย อีกแล้วครับผม พู้นน่ะ
คักพี่น้อง คัก ถ้วยคือกัน
เป็นถ้วย เป็นถ้วย มีแต่ปลาใส่งามๆ เด้อครับบาดนี้
ถอยไปเลย ต้องไปนอนๆ โอเค อู้ ปลาดุน อู้ ตัวใหญ่ไอ้ ไข่ปิ้ง
นี่ครับผม เออ
บนต้นอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ ปลาซิวเขาตัวใหญ่แบบใหญ่ก็มี
ซิวเขาแบบใหญ่ ปลาขาวกับไก่ปิ้งไอ้
ครับผม ป๊าด ไหลลื่นๆ สุดยอดอีหลีครับคุณ
สุดยอดจ้ะ
<laughs>
อีกหลังจะเอาหลังนี้คือเป็นแนวนี้ละอ้าย
คือเป็นหุ้มๆ เขาเนาะครับบัด
คือเป็นแหลมๆ เนี่ย
แม่นพังอีกแล้วบ่
เนาะ หลัง ห่วย คือบ่เห็นปลาเลย
เนาะ
ตรงนี้พี่น้องละ ตุ่มนี่หาอะไรที่พี่
มึงมันปลา
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
เอ้ย
โยด
โยดอีกแล้วครับผม
โยด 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 ตุ่มนี้งับได้บ่ล่ะ งับบ่ได้ก็ฮุบไปเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น ตุ่มพังอีกแล้วครับ โอ้
ตุ่มโตอยู่ได้อ้าย โอ้ย สวยงามแฮง นอนในกระติก
ปลาใส่งามด้วยครับ มันใส่ปิ้ง
ใส่ปิ้งหลาย แต่หลังนี้ใส่หมก อีกหลังจ้ะ
หาตีอยู่ครับหลังนี้
ตีอยู่
หาลุ้นนำกันอีกครับผม เลี้ยงกุ้งใหม่ <laughs> มันกระปอม
มันกระปอมบ่
มันกระปอมครับผม
ไม่ใช่บ่จมเลย เพราะว่ามันคาหากไม้
นี่บ่
คางาไม้ จังได๋ล่ะ
เอ้า เดี๋ยว ดึงขึ้นมาเลย ปื๊ด
นี่ว่านี่อยู่สอง
นี่คือเก่าครับ
ภูเขาจ้ะ
อ๋อ บ่พลาดจักหลังก็ดีแหละครับผม หลังละ หลังหลายหลังหน่อยนะครับผม กายเครื่องติ๊กแล้วเด้อครับผม
กายแล้ว กายแล้ว กายเครื่องแล้วจ้ะ
ลุ้นกันต่อครับผม มื้อนี้มีจวดจาดครับมื้อนี้
น้ำมันเป็นจังไหนเนาะ แนมบ่เห็นเลยแดด
น้ำมันครึ้มนะครับผม แนมบ่เห็น ลุ้นนำกันคือเก่าครับผม
เอ้ย ปลาหยังล่ะ ปลากั้ง
ปลากั้ง
กั้งล้วนๆ ว่ามัน 10 กว่าโต ปลาขาวมีอยู่บ่หลาย
ปลากั้งหลายเนาะ
ปลากั้งหลายกว่า จ้ะ
ปลากั้ง
ใส่หมก
ลุ้นอีกครับผม อีกหนึ่งหลังครับ
เรื่อย
<laughs> ลุ้นกันไปนำกันเป็นยาวๆ ครับผม เหลือหลายหลังอยู่ครับ การหาอยู่หากินก็กินนำลำห้วยลำฮ่องนี่แหละครับ หา
จ้า
เป็นจั่งใด
จะว่า
เปิด
อยู่
เข้าท่าอยู่ครับหลังนี่
จ้ะ ตัวงามอยู่ มีเขาปลาขาวคือเก่าจ้ะ
ก็ได้ ได้กับข้าวกับน้ำครับผม หาไปกักตุนไว้ครับผม หน้าแล้ง
ปลาแดกปลาร้าไปสละหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ทำปลาร้าไว้กินนานๆ จ้ะ
พอได้ตุนค่ากับข้าวไว้นำครับผม เพราะบ่ได้ซื้อหลายครับผม เอาพี่น้อง มาในรุ่นหลังนี่ครับ แนมมาเห็นจริงๆ ครับผม น้ำที่เปื้อนๆ จังหวะ ว่ามันติงหรือตุ่มนะเมื่อกี้
แม่นแบบหลายเนาะ อุ้ย นี่แล้วค่ะ นี่แล้ว คิดว่า
โอ้ย บ่คิดว่าก็มีอีหลีแล้วเมื่อกี้ อุ้ย บัด
อุ้ย
เอ้ย พุ่นน่ะ อีกแล้วครับผม
พูนพูนเลยพี่น้อง
โอ้ย
มาตรฐานคือเก่าจ้ะ
ตัวงาม
ไปปีกแล้วจ้ะ โอ้ย ตุ่มห้องรับง่ายไง โอ้ พี่น้องพุ่น ปลาซิวขาวหลายเนาะ
ครับ
จวดจ้าด
พูนนะครับผม เปิด หมอสิมาหาทางเต็มเด้อครับผม ปลาสิเต้นออกได้ ปลาแม่นคือตัวแม่ใหญ่แท้กิ๊ก
วะ
แม่น
ปลาขาวตัวไหน ปิ่งวะ ใส่ปิ่ง
เออ ติงคือกันกิ๊ก อู้ อู้ นั่นนั่นนั่น ติง ติง อุ้ย มีปลาไหมกิ๊ก แนมเห็นลอยอยู่
เอ้ย
จักสิหลายสิหน่อยครับ ลุ้นนำกันอีกครับผม
ทางนี้เขาใส่
เอ้ย
อุ้ย อุ้ย ปาด
อีกแล้วครับ อีกแล้ว
หลังใดก็ปาด หลังใดก็ปาด ยกโป้แน่ <laughs> บ่ได้ยกหลายหลังแล้ว <laughs> สิยกอยู่ตรง อุ้ย ซิวเขารัวๆ แล้วหลังนี่
เนาะ คนครับผม
ฮะ ขาดปองเทิงออกแท้ๆ เลย มาแต่งามกับเหียโลด
อุ้ย
สิเต็มละอ้าย
สิเต็มแล้วครับผม บาดนี้ แม่นครับ ออกก็มีบาดนี้
มาอยู่ไกลนะนั่น
เอา มันสิเต็ม บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่
ไกลน้ำเนาะ
ไกลน้ำครับผม
ไกลน้ำคือไกลน้ำอ้าย
ไกลน้ำ
จ้ะ
เอาดีๆ เอาดีๆ หนึ่ง สอง สาม มาหากะยามหลังอีกครับผม
เนาะ
ถือขึ้นมานำเลยเมื่อกี้ คือมิดซีดีอยู่เนาะหลัง
ตีงอยู่บ่หรือบ่ตีง
จังว่า พอน้ำเพิ่นเลิกต้องเอาขึ้นมาเบิ่งครับผม จังฮู้
เลยจมเนาะหลังนี้เนาะ
แม่นครับ
ตีงอยู่ได้ละ ตีงอยู่ได้ละ
ตีงอยู่บ่ ตีงอยู่ได้ละ นั่น โอ้ย ปลาซิวเขางามๆ นี่คือเก่าครับผมพุ่น
งามอ้ายงาม เปิด
เพิ่นสิเต็มแฮงเนาะบัดนี้เนาะ
ขังไว้นำ
ขังไว้นำ มันสิเต้นออก ลุ้นนำกันอีกหลังครับผม จังได
จังได จังไดหลังนี่ จังไดพี่น้อง
แน่แน่แน่ อีกแล้ว เอ้ย อีกแล้วครับผม เปิด
อยู่อ้ายมา
งามๆ อีกคือเก่าเด้อครับผม
งามคือเก่า ปลาซิวขาวคือเก่าจ้ะ นี่มันไม่หลุด เต็มปีกแล้วมัน
พอเพิ่นสิใกล้สิเต็มแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม ใกล้สิเต็มปีกแล้วเด้อพี่น้องบ้าน
เต็มอีหลี
พุ่นปลาซิวเขา โอ้ย
เฮ้ย
งามแฮง
เต็มอีหลีนะ ติดก่อนพี่น้อง
เก็บมาใส่ใหม่ครับ เอาลุ้นอีกหลังครับผม โอ้ย ใส่ขอนใหญ่ครับผม พุ่น คือจังจริงๆ อยู่ครับผม ต้องลอดขอนลอดไม้ไปเด้อครับผม จังได
ปลา เห็นปลา เห็นปลา
เห็นปลาบ่
เห็นปลาจ้ะ
ว้าย ลุ้นนำกันอีกครับผม
ลุ้นนำกันเบิ่งใส่สิได้หลายได้น้อยปานใด เอาใส่บ่จมเนาะ น้ำบ่หลายจ้ะพี่น้อง อุ้ย คือดิ้นแฮงแท้อ้าย
ป๊าด พี่น้องเอ้ย
ยกสองโปะเลย
ปลาซิวเขา
ซิวเขากับปลากังไง
เอ้ย
สุดยอด เขาแต่เว้นเลยเพิ่น คุณกัง
พุ่นน่ะเฮ้ย
เอาไก่น้ำอยู่ดอกเนาะ
เบิดคำสิเว้าพี่น้องบ้านมื้อนี้
นี่ไปนี่นะไปอีก
เอามาไกลๆ
<laughs> เปิดไว้ก่อน โอ้ เต็มแถเต็มวาพี่น้องมานี่
เต็มจุ่มบุ่มเลยบาด ใส่มาหลายเที่ยวก็บ่เต็มคักปานนี้ครับผม
บ่เคยเต็มปลาเลยจ้าเถื่อเนาะ
แม่นครับผม
เถื่อแรกที่ว่าเต็มปลานี่แล้วจ้ะพี่น้อง นั่นนั่น ปิดก่อนจ้ะ ตัวใหญ่ได้ไหมปลาซิวขาวไปเลย
มีแต่แม่งามๆครับผม
จ้ะ
ปลาซิวข้าว
ตื่นเต้นคักไอ้
พุ่นนะครับโอ
อุ้ย้
ย หลังนี่ก็ติงเด้อครับผมบาดนี้ อุ้ยยุบยิบยุบยิบอยู่
ตุ่มตีงจ้ะพี่น้อง ตุ่มตีงแต่ถ้าเนี่ยบ่เห็นว่าถุงห่ำเบิดหรือบ่เบิดแต่ตุ่มอะตีงค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ปัดปัด
จังไดจังไดบาดนี้ครับผม
น้ำเดือดน้ำเดือดน้ำเดือด น้ำเดือด
ปื๊ดหลังนี่แห้งคักพี่น้องบาดนี้โยดเลย
โยน โยนคัก โยนอ่อนต้นเลย ใส่งามคือเก่าไอ้ เอ้ย
โอ้ย
เท่บันเฮา คือหับยากแท้ สุกลงน้ำประปานั่นอ้าว ตุ่มหาอะไรสิเพ่พี่น้องเอ้ย พูน
สุดยอด
ห่วย ตุ่มเขายังจากหลังหลายสองเหรอ
สองเหลือสองหลังครับผมบัด
สองคือหลังหนึ่ง สองเนาะ
แม่นครับอุ้ย
เขาคือเต็มตีแห้งแค่บัดนี้เขาสิใส่หรอปะ
ใส่เลย
ถุงมาบอ
ใส่เลยไม่คิดเดี๋ยวมันก็เศร้าดินแล้วล่ะ
บ่เร็วมันเต็มทีไร
เต็มเก็บเอาตัวใดมันเต็มออก
หล่นแล้วพี่น้องหล่นแล้ว
หล่นหล่นหล่นครับเนี่ย
ที่มาของคำว่าหล่น โอ้ยตั้งแต่ใจตุ่มมากกำลังมีมือเนี่ยนะน้องอายเนาะ
แม่นครับ
หล่นติ๊กนะแม่พี่น้องแล้วเมื่อกี้เก็บเอาด้วยจ้ะ
จะสิเก็บเอาอยู่เด้อครับมื้อนี้ รุ่นอีกหลังครับผม เหลือสองหลังครับผมหลังนี้แหละอีกหลังหนึ่งครับผม มีว่าหลัง
จังมาที่ไหน ลุ้นกันเบิ่ง
ตำบ่ตำมือบ่
ตำอยู่จ้ะ
ตำคือเก่าครับผมนี่หลังนี่
ตำอยู่ดิ่นอยู่ดิ่นอยู่โอ้
นั่นงามอีกคือเก่า
ย บ่พลาดบ่พลาด
บ่พลาดครับผม
บ่พลาดจักหลังอ้าย บ่พลาดจักหลัง จุดจัดทุกหลัง
แก้วเลย
ใส่ตรงนี้เนาะอ้าย
เอ้ยเต็มติหล่นหล่นหล่นครับผมบาน
นั่น
ให้เพิ่นเอาก้อนก็ได้เอาเก็บเอา ครับผมเก็บเอาน้ำครับผมเพิ่นเหี่ยออก
หล่นหล่น
<laughs> เพิ่นหล่นหลาย
หล่นกระติกพี่น้องมาเนี่ยหล่นกระติกหมานคัก
พุ่นนะครับ
หล่นฟ้าฟ้า อ๋อ
นั่นอีกตัวหนึ่งกิ๊ก
อีกหลังสุดท้ายใส่
นั่นนั่นข้างกระติกนั่น ข้างนี้นั่นแหละ รุ่นหลังสุดท้ายครับผม สิเป็นจังไดครับผมหลังสุดท้าย
ใส่ให้
คือบ่
จังว่า
<laughs> จังหวะ มีจังหวะอีกเด้อครับผม
บ่เห็นที่ละ
แนมบ่เห็นปลาครับผม พอน้ำเพิ่นก็จะขุ่นนะจักหน่อย
นั่นจ้ะ โอ้
นั่นเด้
เอ้ย
หลังสุดท้ายอีกแล้วครับผม
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วจวดจ้า
เปิดผลครับโดงเดงโดงเดง
เก่างามคือเก่าจ้ะหลังสุดท้ายกะ รออยู่จ้า เป็นรอคือเก่า ปัญหาคือจะเอาใส่จังไหนปะเนี่ย ใส่ได้อยู่บ่อะ
ใช้ได้อยู่ดอก พอดีเต็มแบบยัด
งัดละได้นี่ หาถุงใส่ถุงไปเอาไว้ ห้องพักเบิดพี่น้อง
ไปรถครับผม
เตรียมอะไรอ่ะงัดละได้นี่
ใส่เลย
อุ้ย
แบบพูนๆนี่ครับ
โมเมนเฮ็ด โมเมนเฮ็ดเด้ออ้ายสิใส่บนถุง
นี่
เฮ้ยนั่นเก็บอีกเก็บทุกรอบ
เต็มแบบพูนๆนะครับเอาสิเก็บเอาอีกคือเก่าครับผม
เก็บเปื่อนพร้อมเลย
เก็บเปลือกแล้วเอาไปล้างก่อน เต็มกระติกจุ่มบุ่มครับมื้อนี้
พูนจนหยัดบ่
พูนจนยัดครับมื้อนี้
ได้
แบบล้นๆครับล้นจนเหี่ยออกแล้วครับผม สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ มาตอนมาใส่ก็เป็นน้ำนิ่งๆบ่ค่อยเห็นปลาเด้ครับผม อากาศก็เริ่มอบอ้าวร้อนขึ้นมามีฝนมาไข่แน่อยู่ครับผมพอได้เก็บเห็ดไว้
พอได้เก็บเห็ดเนาะ
ครับผม
สรุปนี้เลยเนาะ
จ้า
โอ้ยพี่น้องผลงานยามตุ่มมันสุดยอดหน่อยเนาะ
สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้
มีจิกยับของเดี๋ยวนะ ผมสักหน่อยอ่ะเหลื่อมตา
เริ่มตาบ่
สุดยอดมาน เกินขาดจ้ะพี่น้องบ่เคยหมานปานในจักเถื่อเนาะ
แม่นครับ
ล่นติ๊กพี่น้องล่นติ๊กที่มาของคำว่าล่นติ๊กล่นฟ้าๆเลยจ้ะ แบบยัดๆกระติกเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย
เปิดยากนะ
เพิ่นหยาตีเพิ่นโดด นี่จ้ะพี่น้อง
ฝุ่นครับผมเต็มขอบปากกระติกพอดีครับผม
ต้นฟ้าฟ้า เต็มเลยเนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าเต็มจ้ะพี่น้องเต็มจนหล่น นี่จ้ะพี่น้องสุดยอด
ปลาซิวเขาปลากังเด้อครับผม
จ้ะ นี่จะใส่งามๆเนาะตัวใหญ่ใส่ปิ่งหลายจ้ะพี่น้อง
ใส่ปิ้งหลายครับมื้อนี้
วันนี้ดีใจคักขนาดจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ใส่มาบ่เคยหมานปานนี้จ้าเถื่อ
เอา
จ้าสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่8เนาะจ้ะ8 กุมภาพันธ์ปี68จ้ะ แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งนะจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ สปป. คือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆ กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณที่เดินทางมานำกันจนตอนจบเด้อค่ะ